โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ช่องเมฆในเกม LINE Rangers นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับ ไอ ดี ป้ายเหลืองของเรานะครับผม วันนี้ก็จะมาทำอะไรใช่ไหม วันนี้เนี่ยจะมารับภารกิจ สามร้อย รูบี้กันนะครับผม ประจำเดือนตุลาคมเนาะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ไม่ได้คูณเลเวลนะครับ ก็เลยจะมาเล่นภารกิจที่เหลือให้หมดไปเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าผมเล่นภารกิจอะไรไปบ้าง ตอนนี้ผมเล่น stage หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็หนึ่งร้อยไปแล้วนะ ก็ ทำไมถึงต้องเล่นวันละครั้งใช่ไหม เพราะว่า quest นี้ครับผมเคลียร์ stage หลักหนึ่งครั้งนะ ใช่ ถ้าเราจะเคลียร์ให้คุ้มนะครับผมก็ควรที่จะเล่นไปทีละวันอ่ะ เออ วันละหนึ่งครั้งจะดีที่สุดนะครับผม ปกติแล้ว เราจะเล่นด่านหนึ่งใช่ไหม เพื่อที่จะเอาเวลให้น้อยที่สุดใช่ไหม แต่ถ้าเราเล่นคู่กับภารกิจนี้ไปด้วยเนี่ย เราก็เคลียร์นี้ไปเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเล่นด่านหนึ่งเพิ่มนะ ก็จะทำให้เราเนี่ยประหยัดเลเวลไปได้นิดหน่อยนะครับผม นิดหน่อยก็เอานะ <laughs> เออ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น stage สามสิบกันนะครับผม แล้วก็จะมาคำนวณให้ด้วยนะว่า ด่านเท่าไหร่เท่าไหร่ได้เวลเท่าไหร่บ้างนะครับผม เพราะว่ามีน้องคนนึงอ่ะถามมานะว่า เออ เล่น quest สามร้อย ruby เนี่ยได้ได้เลเวลเยอะไหมนะ เดี๋ยวผมจะ คำนวณให้ดูนะ ก็ด่านหนึ่งร้อยห้าสิบกับหนึ่งร้อยเนี่ยผมจดไว้แล้วล่ะ เหลือด่านสามร้อย เอ้ย เดี๋ยวด่านสามสิบนะผม เดี๋ยวผมจะจดให้นะ ว่าได้เท่าไหร่นะครับผม ก่อนอื่นก็มาดูเลเวลที่ได้กันก่อนนะ เอ้ย เลเวลที่มีสิ เลเวลที่มีตอนนี้อยู่ที่ หกแสนนะครับ เท่าไหร่นะ เดี๋ยวจดเครื่องคิดเลขแป๊บนึง หกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ด นะ ก็เดี๋ยวรอ เล่นอีกรอบนึงนะครับ stage สามสิบ แบบไม่คูณเลเวลนะ ถ้าแบบไม่คูณเลเวลจะได้เท่าไหร่นะครับผม ก็เลเวลเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันเนาะการได้เลเวล เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับสมบัตินี้ด้วยครับทุกคน นี่ มันขึ้นอยู่กับสมบัติปืนอันนี้ด้วยนะครับ สมบัติปืนมาทำอะไรได้นะ ก็คือสมบัตินี้นะครับ จะเพิ่มเลเวล EXP ให้กับผู้ใช้เนาะ เมื่อผ่านด่านนะ ยิ่งมีดาวเยอะเนี่ย ก็จะใช้จะได้ EXP เยอะนะครับ ต่อการเคลียร์ด่านหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นยิ่งมีดาวน้อยก็จะยิ่งดีนะครับสำหรับป้ายเหลืองเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเคลียร์ให้เอาแบบอุกกาบาตหรือสมบัติลดแร่เนี่ย เอาสมบัติตัวนี้ให้ได้ดาวน้อยที่สุดก็จะดีมากนะครับผม ประมาณนั้นนะ โอเค ไม่ไม่ช้าละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงละ เรามาเล่นด่านสามสิบกันเลยนะ ว่าเราจะได้ EXP เท่าไหร่นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้จะน่าจะไม่มีเปิดกาชานะ เพราะว่า ผมงอมมากเดือนนี้ ผมเปิดมูลกับปะไม่ได้อะไรเลยครับทุกคน คือแบบ ไอ ดี หลักเปิดไปเกือบจะสองร้อยตั๋วนะ คือเสียดายมาก เสียดายตั๋วนี่แหละ รู้งี้น่าจะเอาตั๋วไปสุ่มเดือนหน้าดีกว่านะ เออ แต่ใครจะไปรู้อะว่าแบบ เออ เผื่อมันได้อะเนาะ ใครจะไปรู้ว่าเราจะเปิดได้ไม่ได้ มันคือกาชาเนาะ แต่เสีย เสียใจอะ สุ่มไม่ได้แล้วเสียใจมาก เพราะว่าเก็บมานานอยู่นะ เก็บกับการ์ด Ranger พิเศษด้วยนะ เออ โอเคมา มาดู EXP ที่ได้นะผมในด่านนี้ได้มา ห้า หก เจ็ด แปด ห้า สาม ห้า เนาะ หก เจ็ด แปด ห้า สาม ห้า ก็ด่านนี้จะได้ EXP อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะ เอ้ย สองหมื่นหกร้อยยี่สิบแปด นะผม สมบัติของผมเนี่ย สมบัติปืนผม แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าได้ดาวน้อยก็จะได้เลเวลน้อยลงไปด้วยนะ แต่ถ้าได้เต็มร้อยเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม แต่ก็อาจจะเพิ่มไม่เยอะนะครับ อืม ประมาณนี้นะ ก็ สามนาที โอเค ก็เดี๋ยวผมจดไว้ให้นะว่าด่านทั้งหมดเนี่ยมันจะได้เลเวลเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะ อ่า อันนี้ก็คือด่านทุกด่านนะผม ตั้งแต่ เอ้ย ไม่ใช่ทุกด่าน ด่าน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็ สามสิบ อ่ะ มันได้เลเวลเท่าไหร่บ้างนะครับผม สมบัติของผม แปดสิบแปด นะครับ ก็จะได้เลเวลประมาณนี้เลยนะ โอเค ต่อมา เดี๋ยวเรามารับรูบี้กันเลยดีกว่านะครับผม ไป let's go อืม อิ่มๆ สี่ร้อย นะ ก็นี่ก็เป็นข้อดีของผู้เล่นป้ายเหลืองนะผม ข้อดีก็คือได้รูบี้ทุกเดือนนะผม เดือนละ สามร้อย นั่นเองนะ ซึ่งไม่รวมกับ พี วี พี ด้วย ถ้าเล่น พี วี พี จบลีกทองหนึ่งเนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ทองหนึ่ง จบลีกเงินหนึ่งเนี่ย ก็จะได้มาเดือนละ สองร้อย รูบี้ บวกกับ สามร้อย เนี่ย ได้เดือนละ ห้าร้อย รูบี้เลยนะครับผม ถือว่าได้เยอะมาก ได้เยอะกว่า ไอ ดี ที่สร้างใหม่อีกนะ เพราะว่า ไอ ดี สร้างใหม่เนี่ย ถัวเฉลี่ยแล้วนะครับ จะจบอยู่ที่ประมาณทอง ทองสองหรือทองสามนะครับ ซึ่งทองสองทองสามนะ มันจะได้เพชรอยู่ที่ราวๆ เจ็ด เอ๊ะ หกสิบนะ หกสี่ยี่สิบสี่ เดือนหนึ่งก็จะได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองนะ สองร้อยสี่สิบ เออ ซึ่งน้อยมากนะผม ถ้าเราเล่นป้ายเหลืองเนี่ย ขอแค่จบลีกเงินหนึ่งนะครับ ก็จะได้เดือนละ ห้าร้อย รูบี้แล้วนะ บอกเลยว่ามัน มันโตไวกว่านะครับผม อืม ซึ่งเรายังไม่ได้รับรูบี้จากการเพิ่มเลเวลอีกนะ ถ้าเรารับรูบี้จากการเพิ่มเลเวลอีกก็จะได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ ตอนเราขึ้นป้ายนะ ก็น่าจะได้ประมาณ หนึ่งพัน กว่ารูบี้นะครับ อืม ถือว่าเยอะๆมากเลยนะครับผม ก็ คลิปนี้มีอะไรอีกอ่าอัปเดตเกียร์หน่อยละกันนะ ก็เกียร์ป้ายเหลืองนะครับ มีอะไรบ้างเนาะที่เปิดได้ตอนนี้นะ ก็มีประมาณนี้เลยครับ ช่องหน้าก็มีประมาณนี้เลย ไม่มีไม่มีโจมตีรวมนะ ถือว่าเศร้ามาก เดือนที่แล้วเปิดไม่ได้นะ กรรไกรหรือริปเปอร์ไม่ได้สักอันเลยนะ ถ้าได้เนี่ยผมจะให้บอสมืดอยู่นะ เออ แล้วก็ช่องกลางนะผมได้หน้ากากแก๊สลูโดมา สองอันนะครับผม ก็เดือนที่แล้วเปิดได้มา ห้า ชิ้นนะ ห้าพัน รูบี้ ถือว่าเท่าทุนนะครับ ชิ้นละพันรูบี้ก็ถือว่าเท่าทุนนะครับผม ช่องหลังไม่มีเลยนะครับผม อืม ก็มีประมาณนี้แหละ ส่วนตัวใส่เกียร์ก็ใส่เกียร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ผมใส่เกียร์ เนี่ยประมาณนี้เลยนะครับ ป้ายเหลืองเนาะ ก็อยากจะให้ลดแร่เยอะที่สุดนะครับ ยกเว้นบอสมืดนะ ผมอยากให้บอสมืดเนี่ยมี damage นะ ผมก็เลยใส่เหล้ามาข้างหลังนะครับ แล้วก็มีมีจะได้มีต้าน skill ด้วยนะครับ จะได้บอสมืดเนี่ยจะได้ยืนนานขึ้นนิดหน่อยนะครับ อืม แต่ถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่อง damage ใช่ไหมอยากได้โดนเฉยๆ คุณก็เปลี่ยนเป็นเข็มขัด เข็มขัดอันนี้ก็ได้นะครับ เข็มขัดอมตะเพื่อเอาลดแร่เนาะ ถ้าอยากปล่อยตัว flow flow นะ ก็แนะนำว่าให้เอาเข็มขัดอมตะนะครับผม ก็ถ้าผมปั้น max ตัวต่อไปนะ ผมก็น่าจะใส่เข็มขัดอมตะให้บอสมืดละ เพราะว่ามันจะได้ปล่อยสี่ตัวแบบ flow ขึ้นนิดหน่อยนะเออ คือเอาจริงปล่อยปล่อยแค่สามตัวมันก็ยังติดขัดอยู่เลยนะตอนนี้ คือผมก็ลดแร่เยอะอยู่นะ แต่ตอนแต่มันก็ยังติดติดขัดขัดอยู่นะผม ป้ายเหลืองเนี่ยคือมันขัดสนเรื่องแร่จริงอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันว่ามันปล่อยตัวขัดขัดยังไงเนาะอืม โอเค ก็อีกอย่างหนึ่งที่ป้ายเหลืองแพ้เลยนะ ก็คือบินนะ บินตีบ้านโฉกบ้านแป๊บเดียวแตกเลยนะครับ ถ้ายิ่งบินแบบของฟูๆนะ ดูครับทุกคน ปล่อยตัวอ่ะตอนแรกยัง flow อยู่นะ เดี๋ยวรอปล่อยไปเรื่อยๆครับผม มันจะมันจะติดติดแล้วเห็นไหม ถ้าใส่เข็มขัดอมตะเนี่ยก็อาจจะ flow ขึ้นแต่ แต่แต่แต่ ถ้าเราปล่อยสี่ตัว ผมว่าไม่ flow แน่นอนนะครับผม อืม ก็เลยลองคิดชั่งใจดูอยู่นะครับผม อืม ถ้าลดแร่เนี่ยก็ต้องลดให้สุดเลย แต่ถ้าลดสุดก็จะเสียหลบ skill ไปด้วย มันเป็น มาโดยความยากของการเล่นป้ายเหลืองอย่างนี้แหละครับผม อ่ะ แล้วอันนี้มีเพิ่มแร่พันธุ์ด้วย เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะติดดีหรือเปล่า ถ้าติดดีเนี่ยเราก็แพ้เหมือนกัน เพราะป้ายเหลืองไม่มีแร่ในการปล่อยตัวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ว่า power เนี่ยจะติดเพิ่มแร่พันธุ์เยอะหรือเปล่านะครับผม เราแช่ไปก่อนนะ ผมก็เล่นไปด่านขึ้นไปอวกาศด้วยนะ เพราะว่าจะได้เอา item เนาะ ผมว่า item เนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะนะ ยิ่งเป็นน้ำแข็งเนี่ยมันจะ มันจะทำลายกองทัพศัตรูได้เยอะเลยนะครับ ผมก็เลยเล่นนะ เอ้ยเออผมก็เลยขึ้นนะ เห็นปะเพิ่มแร่พันเพิ่มไปพันสามแล้ว แร่ของเรามีแค่พันเจ็ดเอง เกือบตายนะเมื่อกี้ ถ้ามันเพิ่มเยอะๆเนี่ย คือตายเลยนะ <laughs> ไปเหลืองนะ ต่อไปเป็นรูโดแม็กนะครับผม มีกิน กับ power สองตัวนะ เกียร์เขาก็ลดแร่สุดอยู่นะ ลองดูไหม ลองดูนะผมก็จะเป็น พี พี รอบท้ายแล้วแหละ ก็ไม่มีอะไรเลยครับวันนี้ก็แค่รับรูบี้ชิวๆแล้วครับผมแล้วก็มาพูดคุยเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับ ไอ ดี ป้ายเหลืองนะครับ อ่า ไอ ดี ป้ายเหลืองเนี่ย เกียร์เดือนจะเปิดเดือนไหนใช่ไหม ผมก็ยังคิดชั่งใจอยู่ว่าอาจจะเปิด เจ็ดพัน หรือเปล่า ผมคิดอยู่นะ เพราะว่าผมรู้สึกเปิด ห้าพัน แล้วผมไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่เลยทุกคน ผมอยากเปิด เจ็ดพัน มากกว่านะ เออ ก็ต้องรอดูนะ ถ้า ถ้าเกิดว่ามันได้ เจ็ดพัน ก็ดี แต่ว่า อืม แต่ถ้ามันไม่ไหวก็คงต้องเปิด ห้าพัน ห้าพัน หรือ สามพัน ผมว่า สามพัน ถ้าเปิดเกียร์ อยากให้เปิด สามพัน มากกว่านะ ถ้าแบบจะเอาจริงๆนะ เปิด สามพัน ไม่ก็สุด เจ็ดพัน ไปเลยนะ ไม่ควรจะเปิด ห้าพัน เพราะว่าอีกนิดเดียวมันก็จะการันตีแล้ว เออ ก็ควรจะเปิดให้สุดเลยเลยนะ ผมเลยรู้สึกว่าเปิด ห้าพัน เนี่ย เป็นการตัดสินใจที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับ ไอ ดี นี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เพื่อคอนเทนต์นะ ที่แบบทุกคนอยากดูการเปิดเกียร์ จัดให้ครับ ไม่เป็นไร มีขนอีกไหม เฮ้ย เหมือนผมเห็น อ่ะ พี พี ต่อยาวๆแล้วผม สิบ ห้าตา อาจจะไม่ถึงห้าตา เดี๋ยวดูก่อน กี่นาทีแล้ว สิบนาทีแล้ว โอเคมา ก็ยังได้อยู่นะ ไปครับผม ชิวๆนะผม ไป let's go โอ้โห ดาวินชีก๊อป อย่างที่เราจะแพ้เลยเนี่ยคือดาวินชีนะ โอ้โห อัลเบโดด้วย ผมว่าผมน่าจะแพ้นะ เพราะว่าอัลเบโดเนี่ย มันเป็นธาตุน้ำนะครับ กินกับชิองเราจะยิงไม่เข้านะ แล้วมันจะมาล้วงบ้านเราแตกก่อนนะผมทุกคน ต้องลองดู เพราะว่าทีมนู้นธาตุน้ำเยอะมากนะ ทั้งโคนี่รถถังแล้วก็อัลเบโดนะ เราต้องใช้บอสมืดในการยิงนะ โห แล้วเขามาตามมาอย่างนี้ อัลเบโดล้วงบ้านแล้ว ยิงมันบอสมืด ยิงมัน ยิงมันบอสมืด ยิงมันเลย โอ้โห โดนสตัน โอ้โห แล้วอัลเบโดไปไปอยู่นี่แล้ว อยู่หน้าบ้านเราแล้วทุกคน เริ่มแย่ครับ เริ่มแย่ เราก็จะปล่อยตัวไปเรื่อยๆอย่างนี้นะ โอ้ย ขออภัยในเสียงรบกวนนะครับทุกคน เพราะว่า เหมือนจะมีคนอยู่หน้าบ้านผมนะ ตันหมู ตันหมู ผมว่าอัลเบโดมันเวอร์เกินว่ะทุกคน ผมว่าผมไม่น่าไหวแล้วเนี่ย อืม ชิองข้ามหลังนะ ชิองเนี่ยก็เป็นตัวที่ดีมากนะผม เพราะว่ามีการยิงข้ามหลังด้วยนะ ชิบหายแล้วเขากอบบอลมืดเราไปครับ แล้วเราเอาเตรียมอัลเบโดไม่เข้าเลยนะ อัลเบโดยังไม่ได้ max ด้วยนะเนี่ย บอกเลยว่าแพ้ทางท่าสุดๆนะ แล้ว ไอ ดี นี้เนี่ยไม่มี damage ธาตุไม้ด้วย อ้าว แต่ว่ายังชนะได้อยู่ครับ เพราะว่าบอสมืดเราสร้างกองทัพได้นะ โอ้โห ขออนุญาตเลยเสียงรบกวนเยอะมาก เรียบร้อยครับผม เกือบตายนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยดิว่า เขาใส่เกียร์ยังไงนะ อัลเบโดถึกมากเลยอะ โอ้โห ใส่เกียร์บ้านๆเลยนะ โอ้แต่เลือดเลือด เลือดจุดเดียวด้วยนะเนี่ย โหบอกเลยว่า เอาเฮ้ยเกมค้าง
Two thousand years later.
โอเคเมื่อกี้เกมค้างนะ ต่อต่อต่อ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะ ผมแค่ พี วี พี เฉยนะ ถ้าใครไม่มีอะไรดูตอนกินข้าวหรือว่าตอนนั่งรถไปโรงเรียนหรือว่านั่งรถกลับบ้านก็ดูคลิปนี้ได้นะครับผม อืม ก็จะแบบพูดชิวๆนั่นแหละ โอเค ทีมนี้มีรูโด รูโดใส่ม่านโลหิตซะด้วยนะ เดี๋ยวลองดูนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ เอา เดี๋ยวนะ รูโดมันธาตุน้ำใช่ไหมเอาธาตุไม้ไปหน่อยกัน เผื่อจะช่วยได้นะครับ ก็ใครมีที่ผู้ผู้พิทักษ์กิลนะ ก็เอามาใช้ได้นะทุกคน ก็ยังพอมีประโยชน์แหละ มั้ง <laughs> มีประโยชน์แหละ เออ ไหนดูดิ ผู้พิทักษ์กิลช่วยเราบ้างทุยช่วยเราอะไรได้อะไรเราได้บ้าง เออ
พูดไม่รู้เรื่องแล้วพูดแม่งซะเร็วเลย
ก็ช่วยได้เยอะอยู่นะ คอยสอย คอยสอย แต่กินเราโดนตันรัวๆเลยว่ะ กินเราเริ่มกากเลือดแล้วครับ โดน damage สะสมจากลูโดนะ แต่ก็ยังไหวครับผม ตัวลดต้านด้วยนะ เอามาตาไปก่อนครับผม ก็ชีองยิงไม่เข้าแล้วครับ แต่ว่ายังมีบอสมืดอยู่นะ แล้วก็ให้กินเป็นหน่วยแทงนะครับผม เหลือลูโดตัวเดียวนะครับ ไปเลย ตูม สวย ถึงแม้ว่าจะแพ้ธาตุนะ แต่ก็ยังเล่นได้นะ เพราะว่าตัวมันคนละระดับกันเลยนะ กินกับลูโดเนี่ย ตัวมันคนละชั้นกันนะ โอเค เงินหนึ่งนะ ก็ทีมของผมประมาณเนี้ย ส่วนส่วนใหญ่จะจบประมาณเงินหนึ่ง ไม่ก็ทองสามนะ ก็ลองมาเล่นป้ายเหลืองกันได้นะครับทุกคน มันก็ยังพอเล่นได้นะ อันนี้เซโน่แบบปล่อยตัวไวจี เซนคู อัปเกรดธาตุปะเนี่ย พลังชีวิตว่ะ ลองดูลองดู ก็สำหรับเซโน่ผมมองโบนะ สำหรับเซโน่ส่วนตัวผมมองโบ แต่ไม่รู้จะเก่งหรือเปล่า อาจจะยิงกินแป๊บเดียวตายนะ เออ เพราะว่ามันชนะทางท่านะ ผมก็แข่งไปก่อนเลย เรียบร้อยครับ <laughs> โดนบอสปืดยิงดีเดียวล้ม <laughs> เซโน่เป็นไงล่ะ มองโบจัด ตัวแม่งโบจัด ตัวมันโบเกินนะทุกคนดูดีโดนกินสตันอะขนาดชนะทางกินนะเนี่ย เออ เอ้ยเอ้ยมาแล้ว มันเริ่มสวนแล้วครับทุกคน โคนยีเมจเนี่ยผมก็มองโบเหมือนกัน <laughs> คือแบบ ซัมมอนมันไม่นับค่าเกียร์เนาะทำให้ มันมันเหมือนมันเอามาป่วนเฉยๆนะครับสำหรับ summon ของโคนิเมะนะครับ โอเค นี่ <laughs> โดนเป็นล้มโดนเป็นล้ม <laughs> ซีโน่ แต่ว่าเขาน่าจะใส่เกียร์ผิดด้วยนะผมเห็นเขาใส่เหมือนจะเป็น เหรียญปล่อยตัวไวหรือเปล่า แล้วก็ อะไรเกาะความมืดเสื้อโค้ทความมืดนะซึ่งไม่มีหลบไม่มีต้านเลยนะเออ ก็ชนะไปครับเกมนี้เดี๋ยวละจะสี่ทุ่มแล้วลืมรับจบเลยนะเนี่ย ก็ พอแค่นี้แหละอืมมันก็เยอะแล้วนะ พี พี รอบนี้เหลือขนเท่าไหร่เนี่ย อีกสองตาเหรออ้าสองตาก็ได้ไปไปไป โอ้โหหวานเจี๊ยบจัด <laughs> หวานเจี๊ยบเลยทีมอย่างนี้โอ้ยเฟสเข้า โหมงมันวิ่งเร็วมากมงอัปลักษณ์ หืม ตัวอย่างโหดแล้วสมัยก่อน เฮ้ย ทักมาอะไรกันเยอะจังอ่ะเฮ้ย ยังไม่ว่างอย่าเพิ่งทักมา เออ เออ โทษทีนะทุกคนผมตอบแชทอยู่นะ โอเคไป น่าจะโนเทมได้แหละตัวมันคนละเจนกันนะ โอเค ขอให้เราใจเย็นๆนะครับผมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลั่นในเทมนะ บางครั้งนะบางครั้งอย่าเพิ่งลั่น โอเค เรียบร้อยครับผมน่าจะไม่ได้ยากเย็นเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนพวกนี้เขาเป็นบอทหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนที่ใจดีที่เจตนาที่จะแจกแต้มก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อืม มันก็มีอยู่สองเว <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่เขาอาจจะเล่น Ranger แค่สนุกสนุกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออไหนเราไปส่องทีมเขาดูหน่อยดีว่ามันเป็นยังไงวะ คือเขาเจตนาแจกแต้มหรือเปล่าเอ้ยกดผิด เขาเจตนาแจกแต้มหรือเปล่าคือถ้าถ้าเจตนาก็น่าจะใจดีเกินไปนะไปดูที่สะสมแล้วกันว่า เขาใส่อะไร max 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 ไปแล้วบ้างไหมหรือยังไง นะเพราะเขาก็ เออเนี่ยเขาก็เล่นนะ แต่เขาสุ่มไม่ได้เลยเหรอ เฮ้ย เอาดีเขาเล่นแต่เขาไม่สุ่มเลยเหรอ เป็นคนยังไงเนี่ยหรือว่าเขาจะสุ่มเฉพาะอันที่เขาชอบเนี่ย พวกไมกี้เออแปลกๆเนาะเนี่ยดูดิเขามีตัวฟรีเกือบทุกเกือบทุก collabo เลยนะ แต่เฮ้ย <laughs> หรือว่าคนคนนี้เขาชอบ Tokyo Revengers วะ ดูดิ เขามีตัวฟรีโคตรเยอะอะ แต่เขาไม่เล่นอ่ะ เขาไม่ปั้นอะไรเลยอ่ะ อ่ามีบากิบ้างนะ เออ หรือว่าเขาเป็นบอทวะ ก็ลองคอมเมนต์ได้นะทุกคน ไม่รู้ว่าบอทหรือคนวะ แต่ผมว่าน่าจะคนนะ แค่ชอบ Tokyo Revengers หรือเปล่า เออ อาจจะใช่นะ อาจจะใช่ เออ ก็แค่นี้แหละ ไม่เอาดีกว่า พอละพอละ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเนาะ ก็ ประมาณนี้นะกันนะผมสำหรับวันนี้ รูบี้สะสมของผมตอนนี้มีอยู่ สี่ร้อยหกสิบ นะ ส่วนจะไปเปิดเกียร์อะไรก็รอติดตามนะครับ ตอนนี้ยังคิดไม่ออกเลยนะ ส่วนตัวเนี่ยอยากจะสุ่มอัพมืดมากๆนะครับ น่าจะมาเดือนสี่นะ ถ้าถ้าเก็บครบ สามพัน ภายในเดือนสี่เนี่ยก็อาจจะเปิดนะครับ แต่ถ้าไม่ครบก็อาจจะต้องพักยาวไปเดือนสิบเลยนะ หรือไม่ก็อาจจะต้องพักยาวไปเดือน เดือนที่มันดีๆอ่ะ แต่ผมรอดูก่อน ผมยังคิดไม่ออกนะ เพราะตอนนี้เกียร์ก็ เอาจริงก็อยากได้โดนแน่นอนเพิ่มนะ อาจจะต้องสี่กับสิบอีกรอบนึงนะ ก็ขอลองคิดดูก่อนละกันนะครับ ถ้ารอบนี้ใช่ไหมผมสุ่มสี่กับสิบได้ เจ็ดพัน รูบี้ใช่ปะแล้วผมอยากได้สุ่มอีกคิดมันอีก สามพัน ถ้าผมได้แล้วปุ๊บผมน่าจะขึ้นป้ายเลยนะ อืม ก็อาจจะต้องบอกลาป้ายเหลืองกันเร็วๆนี้ แต่ไม่ใช่ปีนี้แน่นอน แล้วก็ไม่ใช่ปีหน้าแน่นอน อาจจะเป็นสองปีหรือเปล่า ก็ไม่แน่นะ เออ ก็ติดตามได้เรื่อยๆนะผมทุกคนสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ว่ามันจะ full team แค่ไหนนะ ถึง full team ยังไงก็ปล่อยตัวได้ไม่ full อยู่ดีนะ เอาจริงป้ายเหลืองมันก็มีข้อจำกัดในการเล่นเยอะนะครับ ก็ฝากติดตาม ไอ ดี นี้ด้วยนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับผม จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะ ก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเนาะ น่าจะเป็นเปิดดาวตกนะครับสำหรับทั้ง ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี สาม เลยนะว่าจะได้อะไรนะ พลาดไปเยอะอยู่ แต่ว่าก็เยอะก็มีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็รอดูเลยว่าทั้งสอง ไอ ดี นี้จะมี ไอ ดี ไหนได้กบเก้าบ้าง หรือจะมี ไอ ดี ไหนได้แจ็คพอตบ้างนะครับผม ก็รอติดตามได้เลยครับผม อีก กี่วันวะ น่าจะแปดวัน เออ แปดวันเจอกันครับผม บ๊ายบาย